พี่ครับ โอ้ โหตั้งแล้วตั้งแล้ว เอาอีกเอาอีกอ่ะ เร็วเร็ว เอาตั้งคานก่อนดิ อึบอึบเร็วฮึบฮึบ ฮึบโอ้ โหเก่งเก่งเก่งเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบไม่ต้องมองหน้า โอ้ ตั้งเลยตั้งเลย โอ้ โมโหโมโหโมโหโอ้พลังเยอะ ขี้เกียจเยี่ยว ขี้เกียจแล้วเหรอครับ ขี้เกียจแล้วเหรอ มีอื้อด้วยเด็ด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  พี่ครับ โอ้โมโหโมโหโอ้โหโมโห โอ้ตั้งคานแล้ว ตั้งคานแล้ว เอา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  เป็นอะไรครับ โอ้ เป็นอะไร เป็นอะไรโอ้ตั้งใหญ่เลยตั้งใหญ่เลย โอ้ยอยาก อยากนั่งใช่ไหม บอกก่อน แม่บอกให้ทำไงถ้าให้อุ้มอ่ะ ฮะอ้ามือยังอ่ะโอ้ไม่ไหวแล้วโว้ย อ่ะยิ้มก่อนยิ้มยิ้มอี